อย่าอยู่ด้วยเหรอใครกันล่ะ ลูกฟุตบอลครับ ที่ดีนะ เพื่อนรักเหรอ ได้กันและผมต้องหาเพื่อนรักจากกลุ่มเพื่อนให้ได้ เพื่อนรัก อะไร โน โหเป็นบ้า ดอ ดอดอคิดเรามาเป็นเพื่อนรักกันได้ไหม ควักตึบ เอาอย่าพูด เรื่องงี่เง่าเลยนะ ฉันน่ะเป็นหมาจิงโจ้โดยดาวแห่งตะวันตก เราจะมาต่อ เรื่องแค่นี้ไม่ได้หรอก ถ้าแบบนี้ก็ต้องโตหรอก แบบนั้นพลังเป็นสา